มันเล่นมนต์เว้ยแม่
สวดมนต์ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะได้สวดมนต์เลย
เออ แม่ ได้สวดมนต์เลย
อิ๋วได้ซองแน่เลยเออได้ซองเว้ย
ไม่ใช่กี่สวดแล้วเว้ย ไม่ได้สวดเลย
17 อุ้ยอุ้ยซองยังไม่ออกเลยของใครอะ
อุ้ย ใครวะ ของใครอะสีแดงสีแดง
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย 17
น้ำซองยังไม่ออกอีกโอ้ซองเหนียวเว้ย
ซองยังไม่ออกสักซองเลยสี่ซองอ่ะ
เฮ้ยซองไม่ออกเลยว่ะ
ไม่ออกเลยว่ะใครไม่ใช่
ไม่ใช่ของใครอ่ะ ของใครนะของน้องแพลวน้องแพลวไม่มา
แพลวแพลว น้องแพลวไม่มาก็ไม่ปุ้ยปุ้ยจับ
ปุ้ยมอบ
แม่ปุ้ยมอบแทน
แทน แม่ปุ้ย
สองรอบดิ
<laughs>
มีไม่ปุ้ยก็ได้หลายรูปเลย
ได้ เอาไม่ปุ้ยจับแทน
เสียวอ่ะ
ปุ้ยมือเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซองยังไม่ออกเลยนะ
ไม่ใช่ อันนี้คือน้องได้นะ ไม่ใช่พี่ได้
น้องได้นะปุ้ยไม่ใช่ปุ้ยได้นะ
11
11
อ้าวยังไม่ออกอีก
พี่ปุ้ยต้องจำนะว่าอันนี้ของใคร
ซองมันเหนียวจังวะ
โอ้ได้สองกล่องนะ
เฮ้ยใส่หรือเปล่าซองเนี่ย
เดี๋ยวได้สองกล่องอ่ะปุ้ย
มันมีซองหนึ่งไม่มีตังค์ข้างในนั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวติดอันนี้ไว้ก่อนติดอันนี้ให้ใหม่ก่อนติดตรงนี้
โอ้ยที่สองอันเลยเหรอ
ได้สองอันเลย
โอ้โห
โอ้ ได้สองอันเลยติดดีๆเลยติดดีๆเลย
เหนียวจังทำไมซองมันเหนียวเหนียว
มันเบี้ยว แหมหยอกกันไม่ได้เลยนะ
โอ๊ยเอายังเนี่ย
หนึ่งสอง
ซองเหนียวจัง
ขออนุญาตค่ะ
มาช้าน่าจะมาตอนถ่าย
ได้ไหม ได้ยัง
ได้แล้ว
อ้าวบายได้สอง